ตัวดีนะครับ เดี๋ยวตามครับตาม ตัวที่ตามกัดกบโดดนะครับไม่ใช่ตัวนี้นะครับใหญ่กว่าแน่ครับ ครับ ช่อนน้อยนะครับตัวนี้เต็มคำครับบักโปนนะครับผม กัดผิดนะครับ จนได้ครับผม ตามกัดมา3รอบนะครับ เปลี่ยนกบยางได้ช่อนน้อยนะครับ โอ้ไซส์สวยนะครับเนี่ย เอาจนได้ครับ กบโดดครับผม คุ้มค่ากับการที่ ตื้อนะครับ สุดยอดครับผม วันนี้เวลาน้อยนะครับผลงานก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่2แต้มนะครับ ก็ตื้อตัวใหญ่นะประมาณ 8-9 ขีด ใช้กบโดดตื้อเอาจนได้ครับผม แล้วก็ ช่อนน้อยก็เป็นตัวนี้นะครับ บักโปนนะครับผมลองเปลี่ยนใบหลิวเป็น ขาเตะนะครับ ก็ใช้งานได้ผลดีทั้งคู่นะครับ นะท่านใดอยากจะลองใช้เหยื่อนะครับมาชมได้ที่ร้านนะครับ ถ้าไงวันนี้นะครับก็ขอตัวก่อนนะครับได้เวลางานแล้วครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ